ที่เชียงใหม่ปีนี้ก็ไม่ได้มีการเล่นน้ำสงกรานต์รอบคูเมืองเชียงใหม่มา 3 ปีแล้วนะครับ ผมเลยพามาที่นี่ครับ ที่นี่คือหาดทรายเหมืองแก้วในอำเภอแม่ริมนะครับ เป็นหาดทรายที่อยู่ริมฝั่งแม่น้ำปิงนะครับ จะเห็นว่ามีผู้คนมากมายนะครับที่หนีร้อนมาที่นี่นะครับ เรียกว่ามานั่งแช่น้ำอยู่กลางลำน้ำปิงครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูบรรยากาศครับ ครับ ผมค่อยๆ เดินลงมาในลำน้ำปิงนะครับ ที่หาดทรายเหมืองแก้วแห่งนี้นะครับ ก็มีผู้คนมากมายอย่างที่ผมบอกครับว่ามานั่งแช่น้ำอยู่กลางลำน้ำปิงครับ เดี๋ยวเราไปพูดคุยกับคนที่มาใช้บริการมานั่งเล่นกันที่นี่ก่อนนะครับ อย่างโต๊ะน้องคนนี้โอ้พิเศษเลยครับ มีโต๊ะไม้อยู่กลางน้ำด้วย ทำไมถึงตัดสินใจมาที่นี่ครับ มันทำไมอะฮะ
ค่ะ รู้สึกผ่อนคลายค่ะ รู้สึกโล่งสบาย เพราะว่าหลายปีที่ผ่านมาเราก็ไม่ได้เที่ยวอะไรอย่างนี้นะคะ เพราะว่ามีโรคระบาดเกี่ยวกับโควิด-19 ค่ะ ก็เลยปีนี้เป็นปีแรกที่ได้เที่ยวค่ะ
อย่างน้องเป็นไงบ้างครับ มานั่งแช่น้ำแบบนี้มันรู้สึกยังไงบ้าง เราไม่ได้เล่นน้ำก็แช่น้ำก็ยังดีหรือว่าไงฮะ
สบายใจค่ะ ได้เมาท์มอยกับเพื่อนค่ะ
ผ่อนคลายขึ้นไหมคะ
ค่ะ ผ่อนคลายขึ้นค่ะ
รู้สึกพิเศษไหมมานั่งกลางน้ำอย่างเงี้ย
เย็นสบายดีค่ะ แล้วก็กินอาหารไปด้วยโอเคค่ะ
ครับ มาถึงโต๊ะนี้ครับ ผมรู้สึกว่าเป็นโต๊ะที่พิเศษมากๆ นะครับ เรียกว่ายกม้าหินอ่อนลงมาอยู่ที่ริมน้ำเลยครับ คนที่มานั่งก็คงจะนั่งสบายกว่าโต๊ะอื่นๆ นะครับ เรียกว่าโอ้โห พิเศษมากๆ เลยครับ เดี๋ยวไปพูดคุยกันครับ ไม่ได้เล่นน้ำสงกรานต์ แต่ว่าได้มาแช่น้ำอย่างนี้มันรู้สึกยังไงบ้างครับ
ก็สบายเย็นดีค่ะ
ครับ แล้วบรรยากาศเป็นไงครับ
สนุกค่ะ
ครับ นี่ก็เป็นสีสันและบรรยากาศส่วนหนึ่งของสงกรานต์ที่เชียงใหม่นะครับ แม้ว่าจะไม่ได้เล่นน้ำสงกรานต์รอบคูเมืองเชียงใหม่นะครับ ก็เลยเป็นทางเลือกที่จะลงมาแช่น้ำในลำน้ำปิงแบบนี้ ก็มีอีกหลายแห่งนะครับที่มีลักษณะแบบนี้ แต่สิ่งที่น่าเป็นห่วงก็คือว่าหลายคนนั้นก็ไม่ได้สวมใส่หน้ากากอนามัยนะครับ แต่ผู้ประกอบการที่นี่บอกว่าพยายามที่จะขอร้องให้ทุกคนนั้นเว้นระยะห่าง แล้วก็สวมใส่หน้ากากอนามัยให้มากขึ้น เพื่อป้องกันโควิด-19 ครับ คุณจามร คุณพระรนัย และท่านผู้ชมครับ